สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับสรุปผลหวยไทยนะคะ สรุปผลหวยไทยทั้งหมดทั้งมวลเนาะ งวดหน้าจะได้ตามถูกนะคะ แอดก็มาสรุปให้ดูนะคะ โชคดีนะคะ โชคดีไปนะคะ ซื้อตั้งแต่วันที่ทำสูตรเสร็จเนาะ โอ้แอดดีใจด้วยงวดนี้ งวดนี้ไม่สนดับนะคะ อู้มาเต็มๆเลยค่ะ ดับศูนย์บนนะคะ ดับศูนย์บนเข้าเต็มๆเลยนะคะ เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะคะ ดับไม่อยู่นะคะ งวดนี้เลขดับคือเลขเด่นคือ เอ้ย เลขดับคือเลขเด็ดคือเพิ่นว่าหั่นเนาะ จอบแต่เลขดับแอดได้พวกเจ้าก็ได้ ดับไม่อยู่จริงๆนะคะ แม่นความพวกเจ้า ดับบ่อยู่พี่น้องเอ้ย บนดับบ่อยู่เด้อค่ะ แอดก็มาสรุปให้ดูนะคะ ก็นี่ค่ะ สูตรนี้มาเต็มๆเลยนะคะ แอดก็ละมองแล้วเนาะ สูตรดีแล้วข่อยข่อยเฮ็ดสูตรนั้นแล้วข่อยก็ใส่โลด เหมือนที่แอดบอกในคลิปนะคะ เฮ็ดแล้วก็จัดโลดค่ะ มันจังบ่ลังเลเด้อค่ะ เฮ็ดสูตรใหม่แล้วก็จังไปจัดใหม่ค่ะ โอ้ย เก้าเก้าศูนย์ดีใจค่ะ โอ้ ถ้าเก้าหกศูนย์ได้หนักกว่านี้ค่ะ มาเก้าเก้าศูนย์ตัวแปลงนะคะ มาตัวแปลงเลย มาตัวแปลงของเก้าหกศูนย์นะคะ ว้าว แอดก็ตามขนาดได้เก้าเก้าศูนย์ เก้าหกศูนย์ ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ ในตารางก็มีให้ด้วยนะคะ ก็อุ้ยแอดว่าสูตรนี้เป็น the best แล้วล่ะค่ะ สูตรดับล่างเก้านะคะ ดับล่างเก้านะคะ ก็เต็มเต็มนะคะ ดับล่างเก้า ดับอยู่นะคะ ดับบนล่างดับไม่อยู่นี่ค่ะ เห็นไหมถ้าหลุดมันจะหลุดแค่ล่างนะคะ สูตรนี้ สูตร สูตรดับบนล่างนะคะ ก็ดับหนึ่งเนาะก็เข้าไปเต็มๆ อันนี้ดับเก้านะคะ นี่สูตรนี้นะคะ ยังดีนะคะ งวดนี้มีเซนส์ว่าสูตรจะหลุด โอ้ ที่จริงแอดว่าแอดจะไม่เล่นหนึ่งเลยนะคะ มาเจอตัวเจาะสูตรใหม่นั่นแหละ โอ้ รอดตายไปวะ โอ้ ดีแล้วข่อยซื้อตั้งแต่มือข่อยเฮ็ดหวยแล้ว พวกเจ้าเป็นจังไดรอดอยู่บ่ มีใครหมานใครเฮงใครปังบ้างนะคะ ใครรอดปลอดภัยนะคะ ทุกคนมันมาด้วย มันมาจริงๆนะคะ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบสองเนี่ยค่ะ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบสองนะคะ เห็นไหม มัน มันออกตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่หวยมีอยู่แค่นี้เนาะ เออว่ามันกับบักหลายตูงตัวละ เนาะ ที่แอดทำให้ดูนะคะ สูตรนี้ลงล่างนะคะ เด่นหลักหน่วยสิบนะคะ ดักหน่วยสิบมันลงล่างนะคะ อู้นี่แอด วิ่งรูดห้าหกเนาะ แต่ว่ามันมาสี่นะคะ ทุกคน ลงล่างนะคะ งวดนี้ลงล่างนะคะ งวดนี้ลงล่างนะคะ สูตรนี้เนาะ เอาที่จริงสูตรเก่าแอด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 ว่าจะไม่ให้สูตรเก่าเนาะ มาเจอเลขปฏิทินดีนะ ไปซื้อก่อนที่จะเขวนะคะ นี่สูตรนี้ทุกคน แอดดีใจมากนะคะ ตั้งแต่ทำมานางยังไม่หลุดเลยนะคะ ทำย้อนหลังก็ไม่หลุดเนาะ นี่ที่แอดลงให้นะคะ แล้วก็รีบไปซื้อนะคะ เพราะว่ากลัวตัวเองเขวนะคะ นี่กลับหัวกลับหางแอดไม่รู้ว่าใครกลับบ้างนะคะ เน้นๆเลยก็คือเต็มๆเลยนะคะ นี่ อุ้ยถือบนอีหลีพี่น้องมันมาบนอีหลีเฮ้ย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตัวแปลงของตัวแปลงของเก้าศูนย์หกนะคะ ได้เก้าเก้าศูนย์ที่แอดแปลงให้นะคะ ทุกคนเข้าล่างเต็มๆเลยนะคะ หกคู่เน้น อันนี้เป็นสี่คู่เน้นนะคะ สี่คู่เน้น ผู้ใดบ่กลับหัวบ่หูหูแต่ว่าแอดกลับหัวเด้อค่ะ ชื่อเลขบ่กลับตับแตกนะคะ นี่ แอดจะเน้นให้คู่ล่างเนาะ ว้า เต็มเต็มเลยดีใจค่ะ ทุกคนเจาะหวยไทยถูกดิ อู้ยข่อยถือสามตัวหวยไทย นี่นะคะ เต็มเต็มเลยค่ะ เลขตารางเลยนะคะ ทุกคน ตารางเลยนะคะ ตารางแตกนะคะ ทุกคน แตกยับยับเลยนะคะ นี่แอดก็ทำย้อนหลังให้ดูสองงวดนะคะ ป้าเงียบๆแต่นางกินเรียบนะคะ บนล่างนะคะ บู๊ยแตกสามพวงคักๆเดี๋ยวมือแอดสิฟ้าวเฮ็ดเด้อ จ้าเอาสูตรไปถิ่มไปใส่แล้วบุนี่ ต้องได้คิดใหม่ได้นี่ ไม่รู้เอาไว้สมุดเล่มไหนนะคะ แอดก็ยังว่าทำตั้งแต่นานๆแล้วนะคะ สูตรนี้แอดก็ลืมนะคะ ทุกคน ทำนานเกินแล้วก็ลืมค่ะ นี่นะคะ สูตรเก่าที่แอดบอกว่าแอดไม่อยากจะทำให้ เพราะว่ากลัวมันหลุดมันก็หลุดจริงๆนะคะ วิ่งรูดสามก็ขออภัยนะคะ เม็ดเดียวสามตายเลยค่ะ สามไม่มาเลยนะคะ ห้าหกเก้าเจ็ดสูตร เอ้ย ห้าหกสามเจ็ดตารางก็หลุดนะคะ นี่มันมาเดือนธันวาจริงๆด้วยทุกคนนี่ มันมาของเดือนธันวาทุกคนนี่ เออ นี่แล้วมันมาของเดือนพฤศจิเอ้ย มันมาของวันที่หนึ่งเนาะ หนึ่งเก้าแปดหกนี่แม่ เออ มันมาของเดือนธันวา แสดงว่างวดหน้ามันจะมาอันนี้บ่ สี่ห้าสองหกนี่บ่ ตัวเด่นนะคะ อุ้ยไผได้หนึ่งสี่เนี่ยพี่น้อง อุ้ย จะเป็นใหญ่แล้วบัวคักคักเด้อเลขฝันนี่แม่ ป้าติโถสามเนี่ยนะคะ สามหลุดนะคะ ทุกคน สามหลุดนะคะ โอ้ ช่วงนี้วิ่งเม็ดเดียวหลุดยับเลยค่ะทุกคน นี่นะคะที่ยายแกบอกนะคะ แกบอกแปดหนึ่งสี่เด้อว่าซั่นหวยบอก เอาแอดคือเขียนหนึ่งแปดสี่เออหั่นล่ะ นั่นซื้อแค่นี้พวกเจ้าก็รวยเลยตัวละนี่ ตัดเลนเนาะ อู้มันมาตามหวยลาวพัฒนาจริงๆด้วยค่ะทุกคนมันออกตามหวยลาวพัฒนานี่แอดบอกแล้ว ลาวพัฒนาออกยังเอาไปซื้อนั่นหาเลขยากยัง หวยออกแล้วอีหยังก็แม่นค่ะ โอ้ยแตังวดนี่แอดถือเด้แต่ก็เสียวิ่งค่ะไปเสียวิ่งเม็ดเดียวนะคะวิ่งเม็ดเดียวก็เสียค่ะแต่ว่าไม่ได้อัดนะคะเพราะว่าไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าเห็นหนึ่งมาแรงเหลือเกินนะคะ หวยอะไรก็มีแต่หนึ่ง มันมาเบิ้ลจริงๆด้วยนะคะทุกคนเบิ้ลหน้าใครได้ไปเบิ้ลหน้าบ้างเนาะนี่เก้าเก้านี่ สายเบิ้ลแอดกินเรียบแล้วแอดว่าแล้วมันต้องเบิ้ล เก้าเก้าศูนย์โอ้ยหวย มันก็ออกบ่ต่างจากที่เฮาเล่นได้พี่น้องเอ้ยเก้าเก้าศูนย์หวยออกบ่อยนะคะออกไม่ต่างจากที่เราเล่นทุกวันเลยนะคะทุกคน ก็อย่างว่าสองสามแอดไม่มาเลยนะคะแอดก็ไปเสียพวกนี้แหละค่ะ บวกลบคูณหารกันแล้วก็เหลืออยู่พอได้ค่าป่นนะคะทุกคนบวกลบคูณหารแล้วนะคะก็ไปเสียพวกสองสองสามเจ็ดสามเก้านะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบทำตัวเจาะหวยไทยให้นะคะเผื่ออยากได้เอาไปจิ้มอีกนะคะทุกคนเผื่อฟุกอีกนะคะ แต่ว่ายายแกมาบอก โอ้ยแกมาบอกช้าเกินนะคะแปดหนึ่งสี่อะไรที่แอดบอกอะไม่งั้นจะได้เพิ่มอยู่แต่ว่ามันไม่มีแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เนาะที่แอดฝันเนาะ มันไม่ได้แล้วนะคะเมื่อวานไปหาก็ไม่มี ไม่งั้นจะได้เพิ่มมาอีกอยู่หนึ่งสี่ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะรีบคิดหวยตัวไหนที่ว่าสูตรไหนมันเข้าแอดจะรีบคิดให้นะคะนี่สูตรนี้แหละค่ะตั้งแต่ทำมาคือยังไม่หลุดเลยนะคะ ตั้งแต่ทำมาคือยังไม่หลุดแล้วก็น้อยชุดด้วยนะคะแอดชอบมากค่ะและสามตัวก็แตกด้วยนะคะ เอ้านะมันไปแตกหวยไทยเอ้ยหวยอันหวยลาวตัวนั้นสี่ห้าหนึ่งนั่นแม่ เอาเพิ่งเห็นนะนี่ ทำไมไอ้ตัวเจาะหวยไทยชอบไปออกหวยลาวเวลาใกล้ๆหวยออกอย่างนี้จัง ออมสินออกอย่างก็ ธกสออกหนึ่งหกสองหกเจ็ดเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แอดก็ลาไปก่อนนะคะใครหมานใครเฮงใครปังแอดดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวแอดจะรีบทำให้นะคะ แอดจะรีบทำแล้วรีบลงให้เลยนะคะสูตรตัวเจาะเอามันตัวเจาะก่อนเนาะทุกคนเนาะเอาตัวเด่นกับตัวเจาะก่อน แอดว่าแล้วมันต้องออกตามหวยอันหวยลาวอีหลี มันมักออกนำหวยลาว พวกเจ้านี่ก็บ่บ่เจ็บแล้วบ่จำเนาะ แอดบอกว่าให้ซื้อไว้ หวยลาวออกอิหยังก็ซื้อติดไว้ แต่ว่าแอดติดใจตั้งแต่ดาวโจทย์มันมีแต่หนึ่งแล้วมื้อวาน แอดว่าคิดอยู่ว่าหนึ่งมันสิดับบ่อยู่เนาะ แม่นความพวกเจ้าหั่นล่ะ เลขดับแอดแม่นเลขเด็ดโลด เดี๋ยวสิฟ้าวเฮ็ดเลข เลขดับให้เด้อ สิได้เอาไปวิ่งไว้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ